เราใช้ช่องวิถีชาวบ้านครับวันนี้พาพี่น้องมา ติดตามฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศครับของอบต.นาทองเลยครับพี่น้องครับ เป็นฟุตบอลประจำปีกีฬาประเพณีครับ ช่วงนี้เป็นช่วง สุดท้ายของการแข่งขันแล้ว แต่ว่ามีผล ก็คือ สีน้ำเงินบ้านดอนหันครับถ้าเสมอได้หรือชนะเลยนี่สิได้เป็นแชมป์เลยครับ ตอนนี้ สีเหลืองบ้านแบก ต้องการที่จะชนะ จังสีได้เป็นแชมป์ครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาติดตามเบิ้ง ตอนนี้เสมอกันอยู่1-1พี่น้องครับเดี๋ยวให้เบิ้งบรรยากาศของเชียร์ครับ โอ้นี่ครับ เอา
เดี๋ยวบอกจากเส้นนะเดี๋ยวบอกจากเส้นนะครับ เดี๋ยวบอกจากสนามเนี่ย
นี่ครับพี่น้องครับ
โอ้ยต้องคุย
นี่ครับพี่น้องครับ ถ้าสีเหลืองได้ประตูชนะนี่จังสีได้แชมป์นะครับพี่น้องครับ ติดตามบรรยากาศครับเอาละครับเบิ้งกองเชียร์ ฝั่งนี้เป็นของพี่น้องบ้านแบกอย่างเดียวครับเอาละครับนี่ครูตะครับกัปตันทีมนะครับบอลมาที่ยิงซ้ายทันทีโอ้โห นี่ครับ บอลนี่ที่จับจ้องอยู่ประตูนี่อย่างเดียวครับเพราะว่า ถ้าสีเหลืองได้ประตู ชนะขึ้นมาที่จะให้ บ้านแบกได้แชมป์ครับพี่น้องครับ
มันอยู่ยืนอยู่นอกสนามยังสิแน่
นี่ครับ
เอาแซ่เปียงอบต
นี่ครับ
ตีขึ้นรถยัง
ตอนนี้ครึ่งหลังแล้วครับพี่น้องครับเบิ่งว่าเกมคู่นี้สิจบแบบใด ตอนนี้สีน้ำเงินนี่ยัง ถือถ้วยแชมป์อยู่ครึ่งหนึงแล้วครับพี่น้องครับ พอเสมอก็สิได้แชมป์ทันทีเลยครับเพราะว่ามีคะแนนตุนไว้ นะครับฟุตบอลมีทั้งหมด4ทีมนะครับแข่งขันกันมีธรรมานาทองแล้วก็ดอนหันกับบ้านแบกครับ คู่นี้เป็นคู่ที่ถือว่าสูสีที่สุดเพราะว่า เป็นคู่ที่ต้องการคะแนนนะครับนี่ครับ มีนอนอีกแล้วครับนี่ผู้รักษาประตูดอนหันครับ แกเก๋าครับ ตอนนี้ยัง ถือความได้เปรียบอยู่นะครับเพราะว่าแกเสมอก็จะได้แชมป์ทันทีครับ สีเหลืองต้องการประตูชัยครับ
จับลูกเล่นเลย
นี่ครับอันแน่ผู้รักษาประตูครับโอ้โห เปิดเกมขึ้นมาครับ พี่น้องติดตามครับถ้าสีเหลืองได้นี่คือกองเชียร์ยุติเขตนี้ เฮ้ครับเอาแล้วครับกองหลังหมายเลข8สกัดออกไปครับ
ได้ทุ่มเฮาจัดการเลย
โอ้โห
คันว่าเขาลูกนี่บ่
เอาละครับหมายเลข77ครับกัปตันทีมครับ นะครับบอลต้องการประตูเพื่อขึ้นนำนะครับแล้วก็จะได้แชมป์ครับเอาชิงบอลกันไปโอ้โห
เอาได้ลูกนี่แหละเฮาบัด
พี่น้องติดตามครับ จะได้ประตูนี้ <laughs> กองเชียร์มุมนี้ดีแบบ นะครับ เอาครับ ครับเตะมุมนะครับเป็นลูกเตะจากมุมธงนะครับ คูตาครับเปิดขึ้นมาครับหมายเลข17ครับให้ไหมครับ ให้ใครครับให้คูตาครับให้ใครครับโอ้โหเอาละครับ เปิดโอ้โห
โอ้ย
กอง แหมไม่หาจังหวะยิงเองครับส่งกันไปส่งกันมาครับ เนี่ยครับให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ ผู้บริเวณนี้กีฬาสัมพันธ์ครับของตำบลนาทองอำเภอชีจังหวัดมหาสารคามครับ ถือว่า สนุกสนานทุกปีแล้วครับพี่น้องครับทุกมื้อนี้บ่มีการทะเลาะวิวาทแล้วครับเพราะว่าเป็นยุคสมัยใหม่แล้ว นะครับ เอาละครับดอนหันยังได้บอลอยู่ที่ หมายเลข 3ครับ หมายเลข3ของดอนหันนี่ยังได้เปรียบเลยครับพี่น้อง ถ้าเสมอนี่สิ ได้แชมป์ปีนี้ไปครองครับ เพราะว่ามีคะแนนอยู่ตอนนี้4-5คะแนนแล้วครับ5คะแนนแล้วนะครับส่วนแบกนี่มีอยู่3คะแนนครับในณเวลานี้เรียวทางครับ เอาละครับกองหน้าหมายเลข9ครับโอ้โหแกนี่แกยังฟิตอยู่ครับ แก เป็นตัวหลักของดอนหันตลอดครับ เอาละครับแบกนี่ยังไม่มีเวลาครับโอ้โหหมายเลข7ครับเก่าครับ เอาละครับแบกรีบเอาไปตั้งเตะแล้วครับ นี่ครับเอาบอลจะบุกขึ้นมาครับ ต้องการ1ประตูนะครับมาแล้วครับติดตามพี่น้องครับเบิ้งสีเหลืองครับ สีเหลืองยิงเข้าไปนี่เฮ้จนทันทีครับพี่น้อง แหมครับ ตันทีมครับไปฟาวครับ น่าจะเหลือไปถึง10นาทีพี่น้องครับนะครับ เอาละครับหมายเลข8ครับกองหลังครับของดอนหัน FC โอ้สนุกสนานครับถือว่ากดดันครับเพราะว่าต้องการชนะครับต้องการเสมอเป็นอย่างหน่อยครับสำหรับดอนหันสีน้ำเงิน สีเหลืองนี่ต้องการผลชนะอย่างเดียวครับเอาละครับหลุดขึ้นมาบอลอยู่ที่หมายเลข77ครับกัปตันทีมครับ เอาละครับหมายเลข16ครับเตรียมตัวยิงยิงไม่ยิง เอา ยิงเรียบร้อยโอ้ยมา โอ้ยเอาละครับ บอลยังบุกขึ้นไปยิงไกลทันทีครับโอ้โห โอ้ยเรียบร้อยครับโอ้โห ถ่ายไม่ทันครับ โอ้ดูครับ โอ้พี่น้องครับบาวใส่กำลังเปลี่ยนมุมถ่ายพระท่านครับ โอ้ตั้งรับอยู่นานครับดอนหันครับ ยิงเข้าไปนี่ดอนหัน ขึ้นนำ2-1นี่คือมีความได้เปรียบ เยอะเลยครับเพราะว่าดอนหันนี่ถ้าบ่แพ้เป็นอย่างหน่อยสิได้แชมป์เลยครับ โอ้โห ยิงเข้าไปสวยงามเลยครับโอ้โหพี่น้องครับ ติดตามครับว่า แบกสีเหลืองนี่สิ สามารถ ขอ2ประตูได้ป่ะครับ
คณะกรรมการให้ใบเหลืองของโค้ชนะครับให้ใบเหลือง
ขึ้นมาแล้วครับเอาแล้วครับหมายเลข4
ดอนหันนะครับ
เอาละครับ โอ้โห
ต่อครับในเกมครับสำหรับ
สกัดอย่างเดียวครับแบบนี้
มาต่อครับ
เอาละครับสีเหลืองครับเป็นแบบครับ
หรือเปล่าครับเป็นลูกกระแทกของทางด้าน
แหม โอ้ยเบิ่งบรรยากาศกองเชียร์บันแบกครับพี่น้อง
ครับ
เจอลูกนี้เข้าไปโอ้โหต้องยิงถึงอีกสองลูกครับ
สักประตูครับ
ซึ่งเวลาก็น่าจะเหลือไม่เยอะนะครับมีประมาณไม่ถึง5 นาทีครับพี่น้อง
ทีมแบก เปลี่ยนผู้รักษาประตู
โอ้บรรยากาศนี่ครับการแข่งขันฟุตบอลกีฬา ชุมชนนะครับกีฬาไทยบ้านครับพี่น้องครับ เอาละครับเปิดขึ้นมาครับ
ยิงครับลูกนี้
บางที ก็จะพลิกเองครับ
อยู่หรือเปล่า
แหมตอนนี้กัปตันทีมครับ เอาละครับบอลยังอยู่ที่บุกเอาแล้วครับสีเหลืองมาแล้วครับ สกัดออกไปครับ สีเหลืองต้องการ2ประตูเป็นอย่างน้อยครับเพื่อจะชนะถึงจะได้แชมป์ครับ เอาละครับบอลมาที่23ครับ23ตั้งป้อมแล้วครับยิงครับโอ้โห เอาละครับเล่นไกลครับ
เตะออกไปครับ
เตะสูงครับ เอาละครับบอลนี่ดอนหันได้เปรียบเยอะครับพี่น้องครับโอ้โห เอา ปล่อยออกครับ เอาละครับเล่นแล้วครับ แบกครับ กรรมการว่าปล่อยฟาวล์ครับโอ้โห สีเหลืองครับต้องการ2ประตูครับเป็นแบกครับเพื่อที่ชนะให้ได้ครับ เพราะว่า
ไปครับสลับแบก
เอาละครับโอ้โห แหมบอลสูสีครับ
แบกยังบอลอยู่โดนหมายเลข3กระชากขึ้นไป ลูกนี้
เอาละครับ ดอนหันเตรียมโตอีกแล้วครับ ซัดทันทีครับโอ้โห เอาละครับถ่ายเกมแล้วครับพี่น้องครับ กีฬาชุมชนครับ โอ้โห ดอนหันได้เปิดขึ้นไปครับ โอ้
ยาวไปครับแม่ออกหลังไปเยอะครับ
ช่วง ตอนนี้กินเวลาอย่างเดียวครับพี่น้องครับ นะครับบอล ประจำปีของตำบล
คู่นี้ชมมันครับ
นาทองครับ
ออกบอลไปครับ
แข่งขันกัน3 วันครับ โอ้เป็น กีฬาหมู่บ้านที่สนุกสนานเลยครับพี่น้องครับถือว่า เป็นสิ่งที่ดีที่จัดขึ้นให้
เตะขึ้นไปครับสำหรับคนแบก
เยาวชนได้เล่นครับ เอาละครับแบกยังต้องการเอาครับโอ้โห
ครับคนจะเปิด
โอ้โหนี่สไตล์ลีลาแกครับหมายเลข10ครับ แต่เป็นผู้รักษาประตูครับเตะขึ้นยาวไปแล้วครับ
ดอนหันครับ เอาบอลลงทันหรือเปล่า
เอาละครับแบกยังต้องการผลครับ โอ้โหบอลฟาว
ลูกฟาวของทางด้าน
หยุดบ่อยครับ ถ่ายเกมนะพี่น้องครับ
เอาละครับสัญญาณจากผู้สินมาครับมาแล้วฮะ
ดูครับพี่น้องครับถ้าเบิดเวลานี่คือดอนหันตอนนี้
อีก2 นาทีครับสำหรับเกมคู่นี้ครับ ทุกเวลาอีก2นาทีครับไม่รู้ใจประกาศครับสำหรับดอนหัน
ที่ได้แชมป์เลยครับ ทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับดู
2นาทีครับสำหรับคู่นี้ทดเวลาบาดเจ็บหรือว่า
กองเชียร์บรรยากาศนะครับทีมที่ได้แชมป์สีน้ำเงินครับ
ต่อเวลานะครับ2 นาที
ตอนนี้ถือว่า 90% แล้วครับ เพราะว่า
ไปมือ
บ่แพ้ก็ได้เงินบ่แพ้ก็ได้แชมป์แล้วครับ
ของทางด้านดอนหันครับ
แต่นำอยู่ตอนนี้ครับ
ผู้สาประตู
โอ้กรรมการแจกเหลืองทันทีครับ นี่ครับ
ถือว่าเตะขึ้นมา
เอาละครับแบกเดินมาครับ
สวยครับลูกนี้
เอาละครับแบกต้องการชนะอย่างเดียวครับตามอยู่2ประตูครับ
สวยครับลูกนี้
ตามอยู่2ประตูเดียวครับ เอาละครับ
ลากกันไปครับ
โอ้โหเปิดลูกนี้
โยกออกครับดอนหันแบกติดหัวแบกกระชากขึ้นมา
เนี่ยพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ เอาละครับ แบกต้องการ
หรือเปล่า
โอ้โห
ดอนหันสกัดมาได้
อันนี้แบกกับสี
แบกไปสวยครับสำหรับแบกยิงนี้ ส่งไกลครับกันนิดนึง
โอ้โห เอาละครับถ่ายเกมแล้วครับพี่น้องครับ เอาละครับ ยิงครับโอ้โห <laughs> นิดเดียว
นะครับสำหรับผู้สาประตูของทางด้านดอนหัน
เอาละครับบาดเจ็บแล้วครับ
เซฟดีจริงๆครับสำหรับดอนหันวันนี้ เตะยาวขึ้น
เอาละครับทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับพี่น้องครับ
หันนะครับ แม่
ได้เบิ่งบรรยากาศกองเชียร์ครับพี่น้องครับเขาเจ้าที่ได้แชมป์นี่เขาเจ้า เอาละครับ
เต็มที่
เอาละครับออกเลยได้ลุ้นยังได้ลุ้นอยู่ครับ
บางกระทุ่มครับ ขวาขึ้นมา7 7 7 อีกครั้งหนึ่ง
เอาละครับ
หลังเข้าซองครับ
บอลแน่ เรียบร้อยครับโอ้ นี่บรรยากาศของ นี่ครับดอนหันครับปีนี้คว้าแชมป์นาทอง เกมไปได้ครับ
ครับขอบคุณทางนักกีฬาครับนักกีฬาทุกคนนะครับทุกคน
นี่บรรยากาศครับ แหมครับ
นักกีฬา
คอมมิตี้ชาวบ้านอีสาน Channel ลาไปแล้วพี่น้องครับเอาบรรยากาศนะครับไทบ้านไม่พี่น้องเบิ่งสิครับ นะครับอันนี้ครับพบกันไหมปีหน้าฟ้าไหมครับนะครับกีฬาประจำปีครับ นี่ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
เก็บอีกแล้ว <laughs> นักกีฬากู เลย